เรื่องของการ บอกข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤตหรือในช่วงภัยพิบัตินั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในเรื่องของความน่าเชื่อถือและก็ข้อเท็จจริงและก็การบูรณาการของสื่อประชาสัมพันธ์ของรัฐนั่นเองนะคะซึ่งทางรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ ห่วงใยนะคะผู้ประสบภัยมูโนะลงพื้นที่ในการบัญชาการนะคะด้านข้อมูลข่าวสารตามกลไก JIC ค่ะ ที่ห้องประชุมสวทสวยโกลกจังหวัดนราธิวาส นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการเรียกประชุมทีมปฏิบัติงาน ศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก นำโดยนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก เพื่อกำหนดประเด็นการสื่อสารที่ครอบคลุมเนื้อหา ทั้งความเสียหายผลกระทบ และการช่วยเหลือเยียวยารองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ความเสียหายในพื้นที่ตำบลมูโนะและขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวมูโนะทุกอย่างจะดีขึ้นจากการให้ความช่วยเหลือจากทางภาครัฐและชาวไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งกันส่งทั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์มาให้อย่างเต็มที่
ส่วนกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้มีการสนับสนุนในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้ หากรู้สึกสับสนในข้อมูลข่าวสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะก็สามารถติดตามข่าวสารจากสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ได้ทุกช่องทางทั้งออนแอร์และออนไลน์และหากต้องการสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ของ เอ็น บี ที หรือเจ้าหน้าที่วิทยุกระจายเสียงในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ได้ทันทีเพราะว่าทุกคนพร้อมให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ค่ะ